ความลึกลับ ความแปลกประหลาดของจิตมนุษย์ ของโลกและของจักรวาล ไม่มีใครจะสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน มันสลับซับซ้อนเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ ทำไมบางคนถึงได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า มองเห็นอนาคตได้ บางคนสามารถจดจำผู้คนและสถานที่ที่ไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยเห็นมาก่อนได้ นักวิทยาศาสตร์พยายามไขคำตอบ อาจจะดูสลับซับซ้อนเข้าใจยาก แต่จะพยายามแปลและอธิบายสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานไว้ มันดูเหมือนนิยายในจินตนาการ แต่มันคือวิทยาศาสตร์ คือความลับของจักรวาลที่มีอยู่จริง โลกคู่ขนานหรือจักรวาลคู่ขนาน โลกที่ดำเนินไปพร้อมกับโลกที่เราอยู่ในปัจจุบัน ทฤษฎีนี้นักฟิสิกส์ได้เริ่มคิดขึ้นมา จากเหตุการณ์ที่เราลังเลอยู่สองทาง แต่เราตัดสินใจไปทางหนึ่ง และคิดใหม่ว่าถ้าวันนั้นเราตัดสินใจเป็นอย่างอื่น อะไรจะเกิดขึ้น ในโลกนี้ที่เรามีตัวตนอยู่ในขณะนี้ ขณะเดียวกันก็มีเราอีกคนหนึ่งในอีกโลกหนึ่ง และมีโลกคู่ขนานมากมายนับไม่ถ้วน เช่น ขณะนี้ถ้าเราได้ตัดสินใจบางสิ่ง และนำไปสู่ความสำเร็จ ขณะที่อีกคนของเราได้ตัดสินใจไปอีกทาง ทำให้ชีวิตตัวเองและผู้อื่นเสียหายก็เป็นได้ อีกตัวอย่าง บางครั้งคุณอยากคิดฆ่าตัวตาย แต่คุณเลิกล้ม แต่บางทีคุณในโลกขนานอาจฆ่าตัวตายไปแล้วก็ได้ ตัวอย่างปัญหาทางทฤษฎีมิติเวลา สมมติคุณเดินทางย้อนเวลาได้ เมื่อวานคุณเก็งหุ้นตัวหนึ่ง วันนี้หุ้นนั้นล้ม คุณล้มละลาย คุณเดินทางย้อนเวลาไปเตือนคุณในอดีต คุณในอดีตรู้คำเตือนและยกเลิกซื้อหุ้นตัวนั้น เมื่อวานคุณก็ไม่ได้ถือหุ้นตัวนั้น ถ้าเช่นนั้นคุณวันนี้ก็ไม่ได้ล้มละลาย ในเมื่อคุณไม่ได้ล้มละลาย คุณก็ไม่ได้เดินทางย้อนกาลเวลาไปบอกตัวเองในอดีต คุณในอดีตก็ไม่รู้ว่าหุ้นตัวนั้นจะล้ม และเก็งหุ้นตัวนั้น ตกลงวันนี้คุณล้มละลายหรือเปล่า ทฤษฎีเกี่ยวกับโลกคู่ขนานจึงถูกคิดขึ้น เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ความผันผวนของมิติเวลาเหล่านี้ ทุกๆเหตุการณ์ที่เรามีสองตัวเลือก จะเกิดโลกคู่ขนานสองโลก และจากสองโลก ถ้าเราเจอเหตุการณ์อื่น ที่ต้องตัดสินใจอีกสองทาง แต่ละโลกก็จะเกิดโลกคู่ขนานอีกสองโลก ดังนั้นโลกคู่ขนานจึงมีจำนวนนับไม่ถ้วน จากตัวอย่างเรื่องหุ้น อธิบายว่าคุณไม่อาจเปลี่ยนอดีตตัวเองได้ เมื่อคุณเดินทางไปบอกตัวเองให้เลิกหุ้นนั้น คุณในอดีต ที่ตัดสินใจไม่เอาหุ้นนั้น จะเกิดอนาคตที่วันนี้คุณไม่ล้มละลายจริง แต่เป็นคนละอนาคต เกี่ยวกับวันนี้ของคุณที่คุณล้มละลาย คือเกิดเป็นสองโลก คุณกลับมาปัจจุบัน โลกวันนี้คุณก็ยังล้มละลายอยู่ดี แต่โลกที่คุณย้อนไปบอก คุณอีกคนนั้นเขาไม่ล้มละลาย ฟังดูอาจจะงงบ้าง เพราะมีความสลับซับซ้อน ล่าสุดในปี 2019 นักฟิสิกส์เริ่มความพยายามครั้งใหม่ ในการเปิดประตูสู่เอกภพคู่ขนาน ที่ห้องปฏิบัติการแห่งชาติโอกริดของสหรัฐ Oak Ridge National Laboratory กำลังเริ่มดำเนินการทดลองเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของเอกภพคู่ขนาน และค้นหาช่องทางที่จะเปิดประตูไปสู่เอกภพดังกล่าว ซึ่งอาจจะมีความคล้ายคลึงกับเอกภพของเราในทุกทางเหมือนภาพสะท้อนในเงากระจก ดร.เลอา บูชาร์ด ผู้นำทีมนักฟิสิกส์ในโครงการดังกล่าว ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ NBC ว่า แม้การทดลองในครั้งนี้จะฟังดูแปลกประหลาดเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ทีมของตนต้องการจะทดสอบความเป็นไปได้ ถึงเรื่องที่อนุภาคมูลฐานของอะตอมอย่างนิวตรอน น่าจะสามารถเดินทางข้ามไปมาระหว่างเอกภพของเราและเอกภพคู่ขนานได้ การระเบิดขยายตัวครั้งใหญ่หรือเหตุการณ์บิ๊กแบงเมื่อ 14,000 ล้านปีก่อน นอกจากจะให้กำเนิดเอกภพหรือจักรวาลของเราแล้ว ยังให้กำเนิดพหุภพซึ่งก็คือเอกภพอื่นๆ ที่นอกเหนือไปจากเอกภพของเรา อีกเป็นจำนวนนับไม่ถ้วน ซึ่งบางครั้งเรียกว่าเอกภพคู่ขนาน ในพหุภพนั้นอาจจะมีเอกภพคู่ขนานที่มีองค์ประกอบต่างๆ เหมือนกับเอกภพของเราแบบคู่แฝด เช่น มีอนุภาคมูลฐาน มีดวงดาว หรือแม้กระทั่งมีสิ่งมีชีวิตและมนุษย์เหมือนกัน คล้ายกับเป็นภาพสะท้อนในกระจก อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเอกภพคู่ขนานจะมีความเป็นไปได้แตกต่างออกไปจากเอกภพของเราแบบนับไม่ถ้วน ก่อนหน้านี้มีปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่อาจอธิบายได้อยู่หลายประเด็น ซึ่งปรากฏการณ์เหล่านี้ชี้ถึงความเป็นไปได้ที่เอกภพคู่ขนานจะมีอยู่จริง เช่นในกรณีเอกภพของเรามีไอโซโทปลิเธียม 7 อยู่น้อยกว่าปริมาณที่ควรจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์บิ๊กแบง หรือในกรณีรังสีคอสมิกพลังงานสูงที่เดินทางมาจากนอกกาแล็กซี ซึ่งตรวจพบว่าทรงพลังรุนแรงเกินกว่าที่จะเดินทางอยู่แต่ภายในขอบเขตของเอกภพที่สังเกตได้ ในช่วงทศวรรษที่ 1990 มีการทดลองจับเวลาที่อนุภาคนิวตรอน ใช้ในการสลายตัวกลายเป็นโปรตอน หลังนิวตรอนถูกนำออกมาจากนิวเคลียสของอะตอม แต่ผลที่ได้หลังจากนั้นกลับผิดคาด เมื่อพบว่าเวลาที่นิวตรอนใช้ในการสลายตัวแต่ละครั้งไม่เท่ากันเสียเลยทีเดียว นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถให้คำอธิบายต่อปรากฏการณ์นี้ได้ เว้นเสียแต่ว่ามีนิวตรอนบางส่วนที่เกิดหลุดเข้าไปในเอกภพคู่ขนาน กลายเป็นอนุภาคในเอกภพอื่นครู่หนึ่ง ก่อนที่จะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในเอกภพของเรา การทดลองครั้งล่าสุดที่ทีมนักฟิสิกส์ของสหรัฐจะเริ่มเดินหน้า คือจะใช้วิธียิงอนุภาคนิวตรอนไปยังกำแพงที่กั้นไม่ให้พวกมันผ่านไปได้ และจะติดตั้งเครื่องตรวจจับนิวตรอนไว้ด้านหลังกำแพงดังกล่าว ตามปกติแล้ว เครื่องตรวจจับอนุภาคนิวตรอนในการทดลองนี้จะต้องแสดงผลเป็นศูนย์ กล่าวคือไม่พบนิวตรอนทะลุกำแพงออกมาได้เลย แต่หากมีกรณีผิดปกติ พบว่ามีนิวตรอนหลุดลอดออกมา ก็อาจจะเป็นเครื่องยืนยันว่าอนุภาคเกิดการสั่นจนสามารถข้ามเส้นแบ่งระหว่างเอกภพผ่านเข้าไปในเอกภพคู่ขนานและกลับออกมาได้ นอกจากนี้ทีมผู้วิจัยยังจะติดตั้งสนามแม่เหล็กพลังสูงไว้ที่ข้างใดข้างหนึ่งของกำแพงในการทดลองแต่ละครั้ง และจะปรับความแรงของสนามแม่เหล็กให้แปรเปลี่ยนไปหลายๆระดับ เพราะคาดว่าอาจจะเป็นปัจจัยช่วยให้นิวตรอนเกิดการสั่นจนสามารถข้ามไปยังเอกภพอื่นได้ อย่างไรก็ตาม ดร.บูชาร์ดบอกว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะพบปรากฏการณ์ที่เปิดประตูสู่เอกภพคู่ขนานได้ในทันทีในครั้งนี้ แต่คาดว่าผลตรวจการจับพฤติกรรมประหลาดของนิวตรอนจะเป็นศูนย์ แต่หากเกิดมีการค้นพบอะไรใหม่ๆ อย่างนั้นขึ้นมา โฉมหน้าของวงการฟิสิกส์จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว ดร.บูชาร์ดกล่าว มีคนผูกทฤษฎีเดจาวูกับทฤษฎีจักรวาลคู่ขนาน กล่าวว่าการที่เรารู้สึกเห็นภาพที่คล้ายว่าเคยทำมาก่อน นั่นแหละ คุณเคยทำจริง แต่เป็นคุณในอีกโลกหนึ่งต่างหากที่ได้ทำ คุณในทุกๆโลกถูกผูกกันด้วยสายใยบางอย่าง อาจจะเป็นเพราะสมองมีคลื่นตรงกัน ก็เพราะคุณเป็นคนคนเดียวกัน ในบางจังหวะที่เหมาะสม กระแสประสาทสามารถจูนกัน คุณก็จะได้รับรู้ถึงกระแสความคิดจากคุณในอีกโลก เดจาวูเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่าเคยได้พบเห็นมาแล้ว เชื่อว่าทุกคนล้วนมีประสบการณ์ที่ไม่อาจอธิบายได้ นั่นคือเมื่อได้พบบุคคลแปลกหน้า หรือเห็นภาพสถานที่บางแห่ง ก็หวนรำลึกขึ้นได้ว่า เราเคยได้เห็นคนผู้นั้น หรือสถานที่นั้นมาก่อน แต่จะเป็นเมื่อใดที่ใดนึกไม่ออก ดูรางเรือนประหนึ่งว่าฝันไป และที่สำคัญสำหรับบางคนก็คือ เมื่อได้เห็นภาพนั้นแล้ว ต่อมาก็ได้เกิดเหตุการณ์จริงๆขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างในเหตุการณ์เหมือนกับสิ่งที่เห็นล่วงหน้า ราวกับว่ามีตาทิพย์หรือรู้เหตุการณ์อนาคตล่วงหน้า เดจาวูมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ 5-10 วินาที ปรากฏการณ์เหล่านี้สำหรับคนไทยเราเรียกมันว่าลางสังหรณ์ ภาพนิมิต ญาณบอกเหตุ แต่ทั่วโลกต่างก็รู้จักกันดีในชื่อของเดจาวู แปลว่าเคยได้พบเห็นมาแล้วโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ